จะรู้ได้ยังไงว่าเอ็นหย่อนหรือตึงเกินไปนะครับ ขอให้จับ feeling ของเอ็นที่ตึงก่อนนะครับ ตึงเกินไปเนี่ยเวลาเราตีเนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยว่ามันรู้สึกแข็งอะกระด้าง อย่างเช่น สมมติว่าก่อนหน้านี้เราตีเอ็นประมาณ0.65นะเส้นขนาด 0.65 มิล ออกแรงเท่านี้ แล้วมันไปได้ ท้ายคอร์ตเลย แต่ว่าพอขึ้นเอ็นมาใหม่เนี่ยด้วยความตึงเท่านี้ แล้วรู้สึกว่ามันแข็งมากแล้วตีไปสุดแรงเหมือนกัน ก็ไปแค่กลางคอร์ตอะไรเงี้ยอันนี้เรารู้สึกว่าเนี่ยมันตึงไปละเราจะรู้สึกว่าถึงความกระด้างของมันเลย เวลามันปะทะลูกเนี่ย มันแข็งอ่ะเหมือนเอาไม้กระดานตีอ่ะถ้าเอ็นหย่อนล่ะเป็นยังไง ก็คือเอ็นหย่อนเนี่ยพอเวลาเราตีไม้ปะทะลูกนะครับเราจะรู้สึกว่ามันหน่วงแทนที่ลูกมันจะพุ่งออกไปเลยเนี่ยกลายเป็นลูกก็พุ่งออกไปช้าช้ากว่ารู้สึกว่ามันหน่วงหน่วงขึ้น มันเป็นผลที่มันไม่ดีทั้งคู่นะครับถ้าเอ็นตึงไปเนี่ยก็คือการไปว่าเราไม่ตีไม่ไปเหมือนกันกลายแล้วเราต้องออกแรงเยอะเวลาตีแล้วมันก็จะกระด้างด้วย แต่ถ้าเอ็นหย่อนไปก็เหมือนกันก็คือกลายเป็นว่าถ้าเราจะตีให้ไปไกลๆเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราต้องเค้นแรงเพิ่มขึ้นอีกเหมือนกัน ฉะนั้นการขึ้นเอ็นก็ลองดู ค่าที่มันเหมาะสมกับตัวเราเองครับเป็นค่ากลางๆก็ต้องเดินสายกลางครับ
เดินสายกลางอะครับ
ตึงไปหย่อนไปก็ไม่ดีทั้งนั้นนะครับ ต้องเน้นอีกอย่างนึงนะครับว่าการขึ้นเอ็นเนี่ยบางที สูตรเขาบอกว่าให้ขึ้น 27 ปอนด์28 ปอนด์เหมือนกับคนรีวิวอะไรเงี้ยบางทีตัวเราเองเนี่ยต้องหาค่าที่เรากำลังชอบกำลังถนัดด้วยตัวเอง การขึ้นเอ็นครั้งเดียวบางทีมันก็ตอบโจทย์ไม่ได้ว่าเราชอบประมาณนี้ หรือว่าเราตีมีประสิทธิภาพที่สุดที่เอ็นความตึงเท่านี้นะครับต้องค่อยๆสังเกตไปนะครับ